สวัสดีครับ โอเคนะครับ อยู่กับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Mekorama Story อ่านผิดหรือเปล่า อ่านไม่แน่ใจนะครับ โหแต่ยอดดาวน์โหลดไปแล้วกว่า 10 ล้านดาวน์โหลดเลยนะครับ น่าสนใจมาก เดี๋ยวลองไปดูกันนะ มันเป็นเกมแนวปริศนาเล่นผ่อนคลายชิวๆนะฮะ <laughs> โอเค Tap the move ตอนนี้เราก็คลิกเพื่อการเดินนะครับ แล้วยังไง ภาพดีมากเลยครับเกมนี้ โอเคให้เราหาดาว เจอแล้ว จ้า กลับมา โอเคนะครับ บ้านแรกของเราผ่านไปแล้วนะฮะ อ้าว ไม่ใช่เหรอ Get to ไหนว่าทางออก อ๋อยังมีดาวอีกดวงนะฮะ เดี๋ยวไปเก็บดาว ไปต่อครับ ก็ได้มา2ดาวครับ เดี๋ยวลองด่านต่อไป ไป โอ้โห ภาพสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เกมเขาเอ้าเป็นเกมเนี่ยเอาหายไปไหนแล้ววะ อ๋อ เมโกะ Mekorama เหรอครับ ชุบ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  หนึ่งดวง เอ้า เดี๋ยวนะ ผม อ๋อ มันจบเลยเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวไปด่านต่อไป เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ข้างล่างนะครับ เมื่อ แต่ดันไปเก็บข้างบนก่อน เอ๊ะ อันนี้ไปยังไงเนี่ย บุ๋ย บุ๋ย ไม่ใช่ฮะ อ๋อ ใช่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  เดี๋ยวนะครับ ผมงงกับการบังคับนิดนึง แต่มันเล่นง่ายนะ จิ้มเดิน จิ้มเดิน แล้วอันนี้ลากเอาใช้มือ ใช้ จึ๊ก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  มานี่เลยเจ้าเมโกะ เมโกะ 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 เอ้ลงมา ลงมา มา โอ้ อย่างเฟี้ยวครับ คลายเครียดด้วยนะ ภาพสวยๆ มีกี่ด่านครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหนะฮะ150ด่านนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนอันนี้คือ master คืออะไรครับอันนี้การ์ด มีแชร์ขึ้นทวิตเตอร์เพื่อนดูด้วยใช่ไหม มีการสร้างอะไรครับสร้างด่านเหรอ เฮ้ยเราสร้างบ้านหนึ่งได้ด้วยเหรอครับเนี่ย เท่ไปอีกนะเท่ไปอีกนะครับระบบนี้ โอ้ ใครที่สาย ไมค์อะไรนะ Roblox นะสนุกเลยนะฮะ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวนะผม back ก่อนกลับยังไงเนี่ย Buy Premium for 125 บาท โอ้มีข้างล่างเพียบเลยโอ้โห ยังเฟี้ยวฮะ อ่ะโอเคโอเคโอเค ไม่เอาแล้วครับจะออก ไงวะ เดี๋ยวนะครับผมหาทางออกแป๊บ โอเคออกมาแล้วครับอันนี้ก็เป็น เนี่ยมันมี sound ดนตรีด้วยนะ แต่ผมกลัวมันตีกับเสียงก็เลยแบบเดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันเนาะ ไปขออีกสัก2 คำด่านแล้วกันนะฮะ7ไปเลยมีสแกน QR code ด้วยนะฮะ เฮ้ย เดินไม่ได้อ่ะ นี่คืออะไรครับ อ๋อลูกบอล อย่างเธอนะมีการใช้ลูกบอล นี่มานี่มานี่เมโกะเมโกะเมโกะมานี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตึง อ๋อเอาลง โหเดินน่ารักมาก <laughs> จบแล้วโอ้ย ก็ใครสนใจเกมนี้ก็ลองมาโหลดเล่นใต้คลิปวิดีโอผมก็ได้นะฮะ พอบ้านเกมมาหาเกมสนุกสนุกใครเครียดมาเพลินๆมาฝากอีกหนึ่งเกมนะฮะ ขอสักหนึ่งด่านเป็นการส่งท้าย เอ้า ชี้หายแล้ว <laughs>
สี่ตัว
อ๋อตกแล้วขึ้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องเหมือนจะต้องเล่นใหม่ ใช่ไหม
ทอดน้อยแม่ก็ทอดสี่
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ปึ้ง ปึ้ง เราคิดว่าปึ้ง
เออตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
อีกสักด่านนะคะด่านที่10โอ้โหนี่แค่แบบน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่เอ้ย
มีสี่ตัว
ผมว่าไม่ใช่แล้วเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
อ้วนดีเว้ย
ผมว่าเราต้อง
อยากทำวันที่แอมอยู่ไงเดี๋ยวมันจะมาหาว่า ทำวันที่มัน
โอเคเอ้ยนั่นนี่ เมื่อกี้เราสไลด์ไปผิดด้านนะมันเลยแบบพุ่งไว เฮ้ยเฮ้ยลงมาลงมา เฮ้ยลงมาดิ มันเมื่อกี้เราไปโดนมันก็เลยแบบ
ซื้อไอ้นี้มาไงเห็นมีปลาไข่ปลาหมึกไงอยู่ข้างบนอ่ะยังไม่ได้ทอดเลย ตอนนั้นซื้อมากินหมดไปแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อ
ผมไม่ผ่านนะนี่ผมต้องเล่นใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะครับก็เหมือนแอบยากนิดๆนะฮะเล่นเพลินๆกันไปนะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ